นายคือแบบดีมากอะโอ้โหย y god

ว่าจะมี f อหรือเปล่า f อจะมีไหมอันนี้คือปล่อยแดนเปอร์ฟอร์แมนซ์มาใช่ไหมเออก็แบบคือปล่อยมาสองสาวันแล้วแต่ว่าดองไว้ยังไม่ได้ดูก็เนี่ยมาดูโอโ้โหดีแต่เป็นเพลง <înt ร Uma> เพลง <ๆ S 2> แบบเออไม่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 ได้เน้นความมันเน้นความแบบซิกซี่ปาร์ตี้อ<ใน>แบบย่างงี้เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง

太不睡色,月色太美，我学不会乖乖成为梦的傀儡。嗨，我听的是张艺兴的。妈 <noise> 呀！哦 Wonderland p a r ป y นะคะแต่ว่าก็คือเอาจริงๆไม่ได้เข้าทวิตเตอร์เลยไม่มีเวลาไม่ไม่เข้าเลยอะ่ะเออแล้วก็แบบไม่รู้ว่าแบบไม่รู้ว่าแบบเข,ขาตกลงเขาจะมี MV ปะ่ะอ้น,นี้มันเป็น Dance Performance ใช่ไหมเออแต่แบบอยากรู้ว่ามันมี MV หรือเปล่าอะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอคือไม่กล้าเข้าคือพอเรายังไม่ดูใช่ไหมเราก็ไม่เข้าทวิตเตอร์เพราะว่ากลัวโดนสป,ปอยไงก็แบบ ไปในเอก็แบบสปอยเยอะมากแบบน้องแพทน่ารักมากแบบขึ้นมาตรงหน้าแล้วก็ต้องรีบปัดออกอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเรายังไม่ดูไงแล้วก็เนี่ยหลังจากนี้พอดูแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตามในฮวิเตอร์ว่าแบบตกลงเขาจะมี m v หรือเปล่าหรือว่ามีมีแบบมาแบบแ,บบแค่นี้มาให้เราดูอะไรเงี้ยแต่ว่าใน MV MV อันที่แล้วอ่ะมันก็มี ToB e c o n t i n u e มันจะต้องแบบมันจะต้องมีต่อแน่ๆเลยอ่ะหรือว่ารอพี่ลิกิกลับมาถ่ายด้วยกันใช่ไหมนะเออก็คือพี่ลิกินะคะหรือพี่ลิวานของเรานะคะก็คือาผ ที่ข้างหลังที่เขาปวดหลังตั้งแต่แข่งรายการแล้วอะไรเงี้ยปีบกายเยอะมากก็เลยแบบแต่แต่ก็คือเป็นอาการบาดเจ็บแบบบาดเจ็บาจจมานานแล้วแล้วก็พี่เขาก็ผ่าตัดนะคะผ่าตัดแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านก็คือกับญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นแต่ว่าเดี๋ยวพี่เขาก็กลับมาแต่ว่าขอให้พี่ดิกิหายไวๆนะคะกลับมาอยู่กับอินทวันไวๆเออแล้วในในในตัวแดนฟูล์แมนเมื่อกี้ก็คือ อยากจะบอกว่าคนแรกที่เข้ากับเพลงนี้ได้ดีมากๆก็คือหลินโม่หลินโม่แบบเปลี่ยนสีผมใช่ไหมแล้วแล้วแบบดีมากเข้าเข้ากับเพลงแล้วก็เข้ากับเข้ากับบุคลิกเขาอ่ะเออคือแบบนี่แหละหลินโม่สไตล์หลินโม่ชัดๆเลยเพลงนี้เออแล้วก็พี่หลิววีคือแบบดีมากตั้งแต่แบบเปิดมาก็คือแบบคือหลิววีเป็นคนที่แบบเราแบบนับถือมากนับถือในความเป็นแบบมืออาชีพของเขามากๆไม่ว่าเขาจะอยู่ในคอนเซ็ปต์ไหนเขาก็เข้าได้กับทุกอย่างเลยอื แพทตี้กับนายแพทตี้กับนายที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแบบมายเมนของเราก็คือแบบดีมากแล้วก็เสียงน้องนายแบบดีมากแล้วก็หล่อขึ้นเยอะมากอยากจะบอกว่านายผอมลงมาก,มาก,ม,ากมากเลยกินข้าวเธอขอ,อ,อ,ขอ,อ,อกินข้าวเลิกกินสลัดก่อนเพราะว่าตอนนี้ผอมแบบผอมมากแล้วผอมจนแบบเราแบบเป็นห่วงอะเออเอคเอคน่ารักมากเอคตั้งแต่แบบที่เขาปล่อยรูปออกมาก็คือแบบน่ารักมากแล้วยิ้มสดใส แล้วก็พี่เคอพี่เคอแบบพี่เคอไม่เคยหยุดความเท่เลยไม่เคยหยุดความหลัวเลยไม่กอดแบบกรี๊ดมากพี่เคอแล้วก็พี่โปโ้หยวนก็ด,ดีคุณพ่อของดีฉันเองเนาะแล้วก็ซันตา้าซันต้าก็คือแบบคนนี้คนนี้เขาเต้นดีอยู่แล้วอะ่ะแบบหายห่วงไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องการเต้นเรื่องการร้องของเขาก็คือแบบจี G. จีแล้วก็จางจางคือไว้ปล่อยผมข้างหลังใช่ปะปล่อยผมข้างหลังแบบยาวๆอ่ะน่ารักจางเป็นเด็กที่น่ารักมากคือแบบเอ็นดูน่ารักนะเอ็นดูแบบเจ้าองเจ้าเตาวอ่ะมันก็คือใน MV แบบดุ๊กนิ๊กุ๊กนิ๊คือธรรมชาติของอินทวันอะทุกคนก็จะแบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันแล้วก็แบบมีมีความสุขแฮปปี้อันนี้คือเราแบบเห็นแล้วก็แบบแฮปปี้มากโอเคสําหรับเออวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แบบเออ ไม่มีไม,ไม,ไม่ไม่รู้ว่ามีใครรู้หรือเปล่าไม่ต้องดูก็ได้แต่ว่าเราเออเราแบบแค่อยากแบบเก็บวินโอนี้ไว้แล้วก็แบบว่าเป็นความทรงจำว่าแบบเราคอยซัพพอร์ตวงนี้นะอินฟูวันอะไรอย่างเงี้ยอืมตล,ตลอดไปตลอดไปตลอดการไม่ว่าสมมติว่าเขาเอแยกกันไปเราก็ยังจะติดตามคนางานของเขาอยู่เนาะแล้วก็แบบว่าเชียร์ให้น้องนายกับแพทริกเนี่ยมีเจ้าหน้าในอาชีพนี้ต่อไปในในต่างประเทศแล้วก็อืม ดาว่าทำไมก่อดาว่าเกไปแล้ว